ยินดีต้อนรับสู่อีกออโตรีวิวแหล่งรวมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์เด่นๆที่คุณอยากรู้สำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Paramount Marauder ปี 2025 รถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหารถใหม่ชอบเทคโนโลยียานยนต์หรือแค่อยากอัปเดตเทรนด์ล่าสุดในวงการรถยนต์ บอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Marauder ปี 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ดุดันดึงดูดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าเอกลักษณ์ของ Paramount ได้รับการปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วช่วยเสริมความทรงพลังด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยประตูท้ายดีไซน์ใหม่ไฟเบรกแบบไดนามิกและกันชนหลังดีไซน์กว้างให้ความรู้สึกมั่นคง ทางด้านขุมพลังมีให้เลือก 2 แบบ รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน V6 Turbo คู่ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 400 แรงม้า และรุ่นไฮบริด 2.5 ลิตร ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 350 แรงม้าทั้ง 2 รุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเลือกได้ การเร่งตอบสนองรวดเร็วแรงดึงต่อเนื่องและระบบช่วงล่างแบบใหม่ทำให้รถขับได้นิ่งแม้เข้าโค้งแรงๆ เข้ามาภายในห้องโดยสาร Marauder ปี 2025 ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย วัสดุพรีเมียมถูกใช้ทั่วทั้งคัน เบาะหนังนาป้าพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าอุ่นเย็นและนวดในเบาะหน้าเบาะแถว 2 และ 3 กว้างขึ้นเหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล หลังคาพาโนรามิกขนาดใหญ่เพิ่มความโปร่งโล่งในห้องโดยสาร เทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้าหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 15 นิ้วรองรับการสัมผัสหอลายจุดและแสดงผลแบบแบ่งหน้าจอ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัล 12.3 นิ้ว และจอ Head Up Display รอบคันมีกล้อง 360 องศาแท่นชาร์จไร้สายและระบบเสียงรอบทิศทาง 16 ลำโพงระดับพรีเมียม ด้านความปลอดภัยรุ่นปี 2025 มาพร้อมระบบ Guardian Drive จาก Paramount ครบชุดทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมหยุดออกตัว ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและฟังก์ชันขับขี่อัตโนมัติระดับกลางสำหรับทางหลวง ซึ่งสามารถควบคุมความเร็วพวงมาลัยและเปลี่ยนเลนในบางสถานการณ์ได้อย่างปลอดภัย พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแม้จะกางเบาะแถว 3 ก็ยังมีที่ว่างพอสมควร หากพับลงจะได้พื้นที่มากถึง 80 ลูกบาศก์ฟุต ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีและพื้นวางของที่เตี้ยลงทำให้ใช้งานง่ายขึ้น ความนุ่มนวลในการขับขี่ถือเป็นอีกจุดเด่น ระบบช่วงล่างใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังคงการควบคุมที่แม่นยำ พวงมาลัยตอบสนองไวมาก ขึ้นรถให้ความรู้สึกหรูหราแต่ก็ยังพร้อมลุยในทุกสภาพถนน เรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ได้รับการพัฒนา รุ่นไฮบริดทำได้ประมาณ 28 ไมล์ต่อแกลลอน ส่วนรุ่นเบนซิน V6 ประมาณ 22 ไมล์ต่อแกลลอน ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ระบบเบรกแบบชาร์จไฟกลับในรุ่นไฮบริดก็ตอบสนองได้เนียนขึ้น ในแง่ขององค์การปรับแต่งผู้ใช้สามารถเลือกได้หลายรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่มีอุปกรณ์มาตรฐานครบ รุ่นกลางที่เพิ่มความสะดวกสบาย และรุ่นท็อป Elite ที่จัดเต็มทั้งวัสดุหรูระบบไฮเทคและสีพิเศษ นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจออฟโรดสำหรับสายลุยที่มาพร้อมแผ่นกันกระแทก ระบบบล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร และยางแบบ All Terrain เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Explorer Jeep Grand Cherokee และ Toyota Highlander แล้ว Marauder ปี 2025 เด่นทั้งด้านพละกำลังภายในหรูและเทคโนโลยีล้ำหน้าเรียกได้ว่าให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าหลายรุ่นในกลุ่มเดียวกัน เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและสายผจญภัยสุดสัปดาห์ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทส่วนรุ่นท็อปสุดแต่งเต็มอาจทะลุ 2.3 ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามากในตลาด SUV ขนาดกลางระดับพรีเมียม และนี่คือรีวิวเต็มของ Paramount Marauder ปี 2025 จากอีก Auto Review รถ SUV ที่ผสมผสานความแรงความหรูและความล้ำได้อย่างลงตัวหากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตประจำวัน การเดินทางและความปลอดภัยนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบคลิปนี้หรือได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องอีก Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และเนื้อหาดีหาดีทุกสัปดาห์